ตรงๆหนักๆ ส.ศิวรักษ์บอกนายกทั้งโง่ทั้งยังงกใช้สติปัญญาบ้าง 9 ธันวาคม 63 นายสุลักษณ์ศิวรักษ์หรือส.ศิวรักษ์นักเขียนและนักวิชาการอิสระได้ไปร่วมงานเปิดเยี่ยมชมอนุสรณ์สถานพฤษภาประชาธรรมสวนสันติพรถนนราชดำเนินมูลนิธิพฤษภาประชาธรรมและคณะกรรมการญาติวีรชนพฤษภา 35 ซึ่งได้ก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว นายสุลักษณ์ได้ให้สัมภาษณ์นักข่าวกล่าวถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมว่าอยากให้ได้เรียนรู้จากอนุสาวรีย์นี้ขอพูดตรงๆว่าพลเอกประยุทธ์คนปัจจุบันฉลาดไม่ได้เสี้ยวของพลเอกสุจินดานอกจากโง่แล้วยังงกถ้าเขาเรียนรู้จากสุจินดาบ้างจะเห็นว่าการฆ่าประชาชนผิด วันนี้เขาขอเวลานานเกินไปแล้วจากเผด็จการแล้ววันนี้มาอ้างว่าเป็นประชาธิปไตยซึ่งก็เป็นประชาธิปไตยจอมปลอมที่ควรระลึกได้ก่อนจะเป็นก็ควรถางทางให้เป็นประชาธิปไตยแท้จริงเคารพประชาชนแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ราษฎรมามีส่วนร่วมไม่ใช่ให้เนติบริกรรอบๆมาร่างทำแค่นี้ก็จะเป็นการล้างบาป เมื่อถูกถามว่ามองทิศทางต่อไปจะเป็นอย่างไรเพราะขณะนี้พลเอกประยุทธ์ยังไม่ลาออกและประวิงเวลาผ่านกลไกสภานายสุลักษณ์ตอบว่าตนเชื่อว่าการชุมนุมเรียกร้องจะมีมากขึ้นเรื่อยๆวันนี้ถ้าเขาฟังคำเรียกร้องเอาใจเขามาใส่ใจเราฟังเสียงคนรุ่นใหม่บ้างตนเชื่อว่าบ้านเมืองไปได้เพราะบ้านเมืองนี้อยู่ได้ไม่ใช่ด้วยคนแก่อย่างเดียวต้องอยู่กับคนรุ่นใหม่ต้องฟังเขาด้วยแล้วจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้มากคนรุ่นใหม่ไม่ได้เรียกร้องอะไรมากนอกจากเสรีภาพเสมอภาคความเป็นประชาธิปไตยซึ่งเป็นพื้นฐานความเป็นมนุษย์เรื่องเพียงเท่านี้ไม่ทำให้พวกเขาแต่ยังไปทำร้ายเขา ผมขอเตือนรัฐบาลให้ใช้สันติประชาธรรมอย่าใช้ความรุนแรงเชิญกลุ่มผู้ชุมนุมมาพูดคุยกันเพื่อหาทางออกนายกควรใช้สติปัญญาบ้างอย่าใช้ความดื้อรั้นโง่เขลาปกครองบ้านเมือง เมื่อถามถึงมาตรา 112 ถือว่าถูกใช้เป็นเครื่องมือกลั่นแกล้งทางการเมืองได้หรือไม่นายสุลักษณ์กล่าวว่าใช่เรื่องนี้แน่นอนซึ่งเป็นประโยชน์ต่อผู้มีอำนาจซึ่งมาตรานี้ยิ่งมีความรุนแรงเท่าใดแสดงว่าเผด็จการปกครองมากเท่านั้น โฟกัส สวนชาวเน็ตแบบนิ่มๆ เรื่องใช้ลิฟต์จนทัวร์ลง จากกรณีโฟกัสจีระกุลดารานักแสดง ในฐานะที่ปรึกษาคณะอนุกรรมาธิการ e-sport ได้ถ่ายทอดสดพาทัวร์รัฐสภาในวันที่ 4 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยช่วงหนึ่งได้พูดถึงลิฟต์โดยสารภายในตึกที่มีการแยกกันระหว่างสสกับประชาชนทั่วไป โดยมีเจ้าหน้าที่รัฐสภาตอบว่าที่แยกลิฟต์ก็เพื่อความสบายใจของสสบางท่าน ประเด็นนี้ถูกนำมาวิพากษ์วิจารณ์บนโลกออนไลน์อย่างล้นหลาม บางก็เข้าไปแสดงความเห็นเช่นเดียวกับโฟกัสว่าแค่ลิฟต์ยังแสดงความเหลื่อมล้ำ แต่บางรายก็เข้าใจว่าทำไมมีความจำเป็นต้องแยก จนมีผู้ใช้บัญชี TikTok ที่ใช้ชื่อฟ้าสลิมใน TikTok เป็นหญิงสาวท่านหนึ่งได้โพสต์คลิปในวันที่ 8 ธันวาคม โดยในคลิประบุว่าการแบ่งลิฟต์ที่รัฐสภาก็เพื่อวัตถุประสงค์บางอย่าง ถ้าโฟกัสไม่รู้ก็ควรถามเจ้าหน้าที่รัฐสภา โฟกัสเคยไปโรงพยาบาลหรือไม่ ซึ่งก็มีแยกลิฟต์ระหว่างผู้ป่วยฉุกเฉินหรือคนเสียชีวิตกับคนธรรมดา หรือโฟกัสอยากใช้ลิฟต์ร่วมกับเวลาที่มีการเคลื่อนย้ายคนที่เสียชีวิต หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์และนำส่งต่อในโลก Twitter จนชาวเน็ตได้รีทวีตโต้คลิปนี้ว่าแต่รัฐบาลไม่มีผู้ป่วยฉุกเฉินกับผู้เสียชีวิตเข้าออกลิฟต์นี่คะ ตอบไม่ตรงประเด็นแถมเปรียบเทียบได้บ้งมาก โง่ก็อย่าอวดฉลาดเลย #ม็อบ 6 ธันวา #สลิมนี่มันสลิมจริงๆ ขณะที่โฟกัสก็มารีทวีตเช่นเดียวกัน ระบุว่าขอบคุณสำหรับคำตอบค่ะ แบ่งลิฟต์สำหรับผู้ป่วยผู้สูงอายุในสภาก็น่าสนใจนะคะ เห็นมีผู้สูงอายุหลายคน กลัวจะยืนรอลิฟต์ไม่ไหวค่ะ นอกจากนี้ยังมีเน็ตไอดอลชื่อดัง ซีนิว ได้รีทวีตในทางเดียวกันกับโฟกัสว่า อีหยังวะ ได้ดูไลฟ์ของโฟกัสปะ เจ้าหน้าที่รัฐสภาเป็นคนบอกเองว่า สาเหตุที่แบ่งแยกลิฟต์นั้น เพื่อความสบายใจของสสบางท่าน รับบทนางสอนหนึ่ง โดยก่อนหน้านี้ก็มีชาวเน็ตได้ออกมาโต้ประเด็นลิฟต์เช่นกัน ว่าที่เขาแยกลิฟต์ระหว่างสสกับประชาชนทั่วไป บางทีก็มีเหตุผล อย่าอคติทุกอย่าง มั่วไปหมด ยังมีความเป็นเด็กมาก คำพูดยังหยาบคาย ไม่น่าเชื่อถือ บางทีก็ดูเยอะเกินไป ตามห้าง บางทียังแยกลิฟต์ลูกค้ากับพนักงานเลย นักแสดงยังแยกห้องแต่งตัวพระนางกับตัวประกอบเลย แยกอาหารด้วยซ้ำบางกอง หรือโฟกัสจะเถียง นางก็มีจุดยืนดีนะ แต่บางทีเยอะไปมั้งคะ เพิ่งเริ่มโต ซึ่งในครั้งนี้คณะทัวร์จากชาวเน็ตออกโรงปกป้องโฟกัสกันอย่างท่วมท้น หมอเหวงสวนกลับสวไทยไม่เหมือนสหรัฐเพราะไทยตู่เลือกมา 8 ธันวาคม 63 นายแพทย์เหวงโตจีราการอดีตสสพรรคเพื่อไทยและอดีตแกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวแชร์ภาพข่าวจากกรุงเทพธุรกิจหัวข้อวุฒิสภาไทยเตือนสวสหรัฐห้ามยุ่งการเมืองในประเทศอาจกระทบสัมพันธ์200 ปี โดยประเด็นที่มาของข่าวนี้เมื่อสมาชิกวุฒิสภาของไทยแถลงข่าววิจารณ์ตอบโต้กรณีนางแทมมี่ดักเวิร์ธสวสหรัฐอเมริกาเชื้อสายไทยได้ร่วมกับสวสหรัฐหลายคนเสนอให้วุฒิสภาสหรัฐมีมติสนับสนุนการใช้สิทธิ์การชุมนุมทางการเมืองในประเทศไทยและขอให้รัฐบาลฟังเสียงผู้ชุมนุม โดยหมอเหวงระบุว่าพวกคุณมาจากการแต่งตั้งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรัฐประหารยึดอำนาจเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 57 ส่วนสวอเมริกามาจากการเลือกตั้งของประชาชนจุดยืนและทัศนะทางการเมืองย่อมผูกติดกับที่มาของฐานะตำแหน่ง ประชาชนไทยย่อมมีวิจารณญาณอันชอบในระบอบประชาธิปไตยว่าทัศนะทางการเมืองของพวกไหนที่สนับสนุนประชาชนสนับสนุนประชาธิปไตยและพวกไหนที่สนับสนุนอำนาจนิยมสนับสนุนเผด็จการเมื่อชาวเน็ตเห็นข้อความโพสต์นี้ได้เข้ามาแสดงความเห็นส่วนใหญ่คิดเห็นไปในทางเดียวกันเช่นสวสหรัฐอเมริกามาจากการเลือกตั้งนะครับสวไทยมาจากการแต่งตั้งที่มามันไม่เหมือนกันครับคุณมาจากไหนคุณก็รับใช้คนนั้นครับ ถ้าไม่ให้เขายุ่งพวกคุณต้องให้ประชาธิปไตยตามหลักมาตรฐานสากลเพราะพวกคุณมาจากการแต่งตั้งของระบอบเผด็จการคุณจะร้องโหยหวนทำไมถ้าคุณคิดว่าเจ๋งจริงแน่จริงคุณลาออกลงรับสมัครเลือกตั้งสิถ้าแน่จริงหัวหินอำนาจอยู่ทุกวันนี้เพราะไปลงเลือกตั้งสวแล้วไม่มีใครเรียกคุณจริงไหม น่าอายจริงๆคนพวกนี้ช่วยกันปกป้องผลประโยชน์ตัวมันเองและผลประโยชน์ของพวกเผด็จการทั้งๆที่กินเงินภาษีของประชาชนทั่วประเทศทุกเดือนสวไทยทั้งสภายังเทียบกันไม่ได้เลยกับคุณลัดดาคนเดียวเพราะสวไทยทำหน้าที่ปกป้องรัฐบาลและทีมงานไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนเลย ชูวิทย์ส่งเสียงถึงนายทุนอย่ายุ่งการเมืองให้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ จากกรณีก่อนหน้านี้ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางได้พิพากษาให้จำคุก2เจ้าพนักงานในสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ที่จัดตั้งโครงการให้เช่าที่ดินที่ตั้งสำนักงานโทรศัพท์สาขาชิดลมเพื่อให้นายสกุลธรจึงรุ่งเรืองกิจน้องชายของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าคณะก้าวหน้าเข้าไปทำกิจการใช้ประโยชน์จากที่ดินสร้างอาคารคอมเพล็กซ์นับหมื่นล้านบาทแต่ต้องจ่ายเงินใต้โต๊ะก่อน 20 ล้านบาทซึ่งได้จ่ายเงินให้กับผู้ต้องหาไปแล้วคดีนี้กำลังถูกรื้อขึ้นมาสอบสวนอีกครั้ง 8 ธันวาคม 63 นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์โพสต์ภาพนายธนาธรและนายสกุลธรจึงรุ่งเรืองกิจระบุข้อความบนเฟซบุ๊กว่าคนที่ไม่เรียนรู้ประวัติศาสตร์ย่อมทำผิดพลาดซ้ำรอยเสมอ ผมเชื่อว่าเรื่องของคุณสกุลธรจึงรุ่งเรืองกิจน้องชายคุณธนาธรแห่งคณะก้าวหน้าที่คุณสนธิลิ้มทองกุลหยิบยกขึ้นมาเปิดประเด็นในรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิข่าวมาตามสายลมของผมว่ามีสิทธิ์ถูกรื้อคดีเรื่องราวอาจไม่จบง่ายๆเสียแล้วบรรดาเจ้าสัวถึงได้เตือนนักเตือนหนาว่าเป็นนายทุนใหญ่ทำมาค้าขายอย่าได้ริอาจให้ใครในตระกูลไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองหากไม่เชื่อขอยกตัวอย่างนายทุนใหญ่ที่ไม่ยอมเข้าไปในวงจรการเมืองเด็ดขาด เซ็นทรัลของตระกูลจิราธิวัฒน์ CP ของตระกูลเจียรวนนท์เบียร์ช้างของตระกูลสิริวัฒนภักดีบางกอกแอร์เวย์สของตระกูลปราสาททองโอสถ นายทุนใหญ่ประเทศไทยเหล่านี้ไม่ปรากฏกายไปเข้าข้างพรรคการเมืองใดคืออยู่ข้างชนะเท่านั้นสนับสนุนทุกข้างแต่ข้างไหนมีอำนาจเป็นรัฐบาลยิ่งสนับสนุนมากส่วนขุนศึกทหารไม่ต้องพูดถึงเป็นพ่อค้าต้องอยู่ได้ทุกยุคทุกสมัยยุคนี้พรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านถูกเมินหน้าส่วนคณะก้าวหน้าไม่ต้องให้นายทุนคนไหนเดาเอาแค่พ่อค้าขายเต้าหวยข้างถนนยังทายถูกว่าไม่กล้าสนับสนุน เป็นนายทุนอยากผูกขาดอะไรก็ทำไปเงียบๆอย่าได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเพราะสปอตไลท์มันแรงหากพลาดไปนิดจะลามถึงธุรกิจของตระกูลที่อุตส่าห์สร้างสมมาถ้าไม่เชื่อลองดูตระกูลที่เป็นนายทุนใหญ่แล้วเข้าไปเล่นการเมืองหรือถูกผู้มีอำนาจในขณะนั้นหมายหัวแล้วโดนจัดหนักต้องจรลีหนีไปต่างประเทศ ตระกูลแรกแทบไม่ต้องนึกคุณทักษิณชินวัตรแล้วยังมีคุณประชัยเลี้ยวไพรัตน์เจ้าพ่อ TPI ที่ยังคงเข็ดขยาดกับการเมืองและหากคนสมัยก่อนทราบประวัติอีกตระกูลที่โดนการเมืองเล่นคือโสพลพนิษฐ์เจ้าของธนาคารกรุงเทพที่เจ้าสัวชินโสพลพนิษฐ์ต้นตระกูลโดนจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์หมั่นไส้ขัดใจจนต้องระเห็จไปตั้งหลักที่ฮ่องกงอยู่หลายปีจนกลับมาเมืองไทยได้เมื่อสฤษดิ์จบชีวิต บรรพบุรุษของทุกตระกูลนายทุนใหญ่ล้วนเรียนรู้ประวัติศาสตร์การเมืองไทยกำชับลูกหลานไว้เสมอว่าอย่าได้ริอาจเข้าไปแสวงหาอำนาจการเมืองด้วยตัวเองเพราะมันลามลึกแผดเผาไปได้ทุกอย่างที่ต้นตระกูลสร้างมายิ่งวันนี้ทั้งวงการการเมืองและวงการสื่อไทยต่างจากสมัยก่อนยุคนี้ไม่ขวาก็ต้องซ้ายไม่มีตรงกลางจึงขอเตือนให้คนสมัยนี้ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์การเมืองไทยให้ดีไม่อย่างนั้นจะทำผิดพลาดซ้ำรอย ธนาธรบุก2จังหวัดโชว์นโยบายหยุดอิทธิพลไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียง 9 ธันวาคม 63 เพจ Facebook คณะก้าวหน้าท้องถิ่นโพสต์ภาพนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าลงพื้นที่ช่วยหาเสียงให้กับผู้สมัครรับเลือกตั้งการเลือกตั้งท้องถิ่นระบุว่าแข่งขันกันที่นโยบายธนาธรบุกสมุทรสาครนครปฐมลุยหาเสียงเลือกตั้งท้องถิ่นย้ำจุดยืนไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงหยุดอิทธิพลหยุดระบอบอุปถัมภ์ ยังคงเดินหน้าหาเสียงต่อเนื่องสำหรับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าโดยในช่วงเย็นวานนี้หลังเข้ารายงานตัวเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาคดีฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินจากกรณีเข้าร่วมชุมนุมบริเวณ5แยกลาดพร้าวเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 63 ที่สน.พหลโยธินเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็รีบรุดหน้าเดินลุยหาเสียงใน2จังหวัดคือจังหวัดสมุทรสาครและจังหวัดนครปฐม ที่จังหวัดสมุทรสาครช่วยรณรงค์หาเสียงให้กับอวยชัยจตุรพันธ์ผู้สมัครนายกอบจ.สมุทรสาครเบอร์ 4 พร้อมทีมผู้สมัครสอบจ.เริ่มต้นที่ตลาดบริเวณหน้าหมู่บ้านอมรชัย 5 ตำบลพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองสมุทรสาครก่อนที่จะขึ้นรถแห่วนเข้าไปยังหมู่บ้านวิเศษสุขนครจากนั้นเดินทางต่อไปยังตลาดนัดโพทองและตลาดโพแจ้ตำบลข้อกระบืออำเภอเมืองสมุทรสาครบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักทั้งพ่อค้าแม่ค้าในตลาดไปจนถึงประชาชนที่อยู่สองข้างทางระหว่างรถแห่หาเสียงขับผ่านต่างให้การต้อนรับเป็นอย่างดี นายธนาธรกล่าวระหว่างเดินหาเสียงว่าคณะก้าวหน้าเราทำงานยึดแนวทางพรรคอนาคตใหม่เดิมโดยมีจุดยืนในการที่จะรณรงค์เลือกตั้งที่ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเพราะเป็นจุดเริ่มต้นของการทุจริตคอร์รัปชันหมดเวลาสำหรับการเมืองเก่าที่ใช้เงินซื้อหัวคะแนนไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งระดับชาติหรือการเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 20 ธันวาคมนี้ และมีแต่การเมืองใหม่ การเมืองที่แข่งขันกันที่นโยบายเท่านั้น ที่จะพัฒนาประเทศไทยไปข้างหน้าได้ อยากให้พี่น้องประชาชนทุกท่าน ร่วมกันรณรงค์ต่อต้านการเมืองที่ซื้อเสียง โดยการไม่รับเงินที่เขาแจก ไม่เช่นนั้น สังคมไทยจะไม่สามารถหลุดพ้นจากระบอบเผด็จการได้ อนาคตของท่าน ขึ้นอยู่กับปลายปากกาในคูหาการเลือกตั้ง ว่าจะเหมือนเดิมหรือเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าท่านอยากเปลี่ยนแปลง ขอโอกาสให้คุณอวยชัย ผู้สมัครนายกอบจ.สมุทรสาครเบอร์ 4 เข้าไปบริหารสมุทรสาคร ขอโอกาสให้คณะก้าวหน้าได้เข้าไปขับเคลื่อนในทุกจังหวัดที่เราส่งลงแข่งขันเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งนี้ รัฐบาลไทย โต้สวแทมมี่ ไม่เคยดำเนินคดีผู้ชุมนุมโดยสงบ 9 ธันวาคม 63 นายอนุชาบูรพชัยศรี โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แถลงข่าวที่ทำเนียบรัฐบาล กล่าวถึงกรณีที่นางแทมมี่ดักเวิร์ธแสดงความเห็น เรียกร้องให้ผู้นำไทย ฟังเสียงเรียกร้องของประชาชน และเคารพหลักการประชาธิปไตยที่เป็นหัวใจของรัฐบาลว่า การแสดงความเห็นดังกล่าว เป็นเพียงความเห็นของสวบางคนในรัฐสภาสหรัฐ ที่อาจจะได้รับข้อมูลที่คลาดเคลื่อน ไม่ใช่ภาพรวมความเห็นของสวสหรัฐทั้งหมด ยืนยันว่าไทยยึดมั่นหลักการประชาธิปไตย เคารพเสรีภาพในการแสดงความเห็นและการชุมนุมด้วยความสงบ และพร้อมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้ชุมนุม แต่การชุมนุมในหลายกรณีอาจไม่ได้ชุมนุมด้วยความสงบ และเสี่ยงที่สถานการณ์จะลุกลามจนเกิดความรุนแรง รัฐบาลจำเป็นต้องใช้มาตรการเหมาะสมปลอดภัยของบุคคลทั่วไป หากพบคนที่กระทำผิดก็ต้องดำเนินคดี ซึ่งถือเป็นเรื่องปกติ แต่ไม่มีใครถูกดำเนินคดีหากชุมนุมด้วยความสงบ ทั้งนี้รัฐบาลยินดีหารือกับทุกภาคส่วน เพื่อหาทางออกให้ทุกฝ่าย ยอมรับได้ทั้งการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่จะต้องจัดทำประชามติ เพื่อถามความเห็นประชาชนต่อไป ซึ่งต้องใช้เวลาพอสมควร จึงหวังว่าทางสหรัฐจะเข้าใจกลไกกระบวนการของไทยในขณะนี้ แต่อย่างไรก็ตามจากการติดตามสถานการณ์การชุมนุมที่มีขึ้น นับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา การชุมนุมทางการเมืองที่เกิดขึ้น และนำโดยคนหนุ่มสาว การสลายการชุมนุม ทั้งแยกปทุมวันเมื่อ 16 ตุลาคม และแยกเกียรติกาย 17 พฤศจิกายน 63 ทั้งผู้สังเกตการณ์ด้านสิทธิมนุษยชน และสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างประเทศ ต่างระบุว่า ฝ่ายรัฐเป็นคนเริ่มการใช้กำลังสลายการชุมนุมกับกลุ่มผู้ชุมนุมก่อน ทั้งที่กลุ่มผู้ชุมนุมไม่มีการแสดงพฤติกรรมใช้ความรุนแรง ซึ่งไม่เป็นไปตามขั้นตอนการสลายการชุมนุมตามหลักการสากล